สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง ฝั่ง FC แม่จ๋า งง แม่สิ้นความสงสัยแล้ว แต่ทำไมเจ้าหน้าที่ถึงจะจับพ่อแม่ และน้าแต่เข้าห้องจับเท็จ โอ้โห งานนี้ สาวิตรีและน้าแต่ก็ไม่อยู่เมาะแม่แมะ เดินหน้าฟ้องโซเชียล ฟ้องเพจ ฟ้องช่อง YouTube โอ้โห งานนี้ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนเนาะ จริงๆนะ เห็นทีว่างานนี้คงจะไม่จบไม่สิ้น กันง่ายๆเลยนะ สาวิตรีและน้าแต่จะฟ้องพวกชาวโซเชียล มากกว่า 5,000 คนกันเลยทีเดียว สงสัยงานนี้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลกันเป็นอันว่าเล่นเลยเนาะ กว่าจะครบกันทุกๆคนเนาะ โอ้โห ไม่มีคำจะพูดเลย น้าแต่ก็ได้ออกมาโพสต์ใน Facebook ให้รู้กันทั่วหน้า ว่าจัดให้ตามคิวนะครับ ที่สถานีตำรวจภูธรกกตูม และบอกว่าวันนี้จัดให้เพจและ YouTube ใจเย็นๆนะ ก็ไม่รู้จะพูดคำไหน ช่องไหนจะโดนกันบ้าง ก็รอดูนะคะ ฝั่งของ FC ของเขาก็ได้เข้าไปคอมเมนต์ ก็ได้เชียร์ช่องเชฟยันอันดับหนึ่งเลย ส่วนสาวิตรีก็ได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กเช่นกัน บอกว่าตามคิวนะคะ วันนี้ก็ได้ปิดร้านด้วย ใจเย็นๆไม่ต้องรีบค่ะ งานนี้ก็ไม่มีคำจะพูดแล้วนะ โซเชียลก็เลยบอกกันว่า ถ้าเราโดนหรือใครโดน เขาก็จะฟ้องกลับ สาวิตรีเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะจักรีแบ่งปันรอยยิ้มคนพเนจร เขาบอกแล้วนะว่า ถ้ารอบนี้ยกฟ้องอีกทำให้เสียเวลา เขาจะฟ้องกลับนะครับ เหมือนรอบที่แล้ว จักรีก็จะจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ โทษฐานไม่อยู่เฉยๆทำให้เขาเสียเวลา ไปขึ้นโลงขึ้นศาล อีกอย่างจักรีเขาก็ยังเป็นเยาวชนอยู่ เราก็รอดูและติดตามดูข่าวสารกันละเนาะ ว่าใครจะแพ้หรือว่าใครจะชนะ ส่วนทางฝั่งของแม่จ๋าคือฝั่งที่สูญเสียก็ได้ออกมาโพสต์ ในกลุ่มคนรักพ่อแม่น้องชมพู่ เขาก็มีข้อสงสัยว่าตำรวจสิ้นสงสัยพ่อแม่และน้าแต่ แล้วทำไมต้องเอาเข้าห้องเครื่องจับเท็จด้วย เขาคงคิดว่าเขาจะเอาหมูไปเชือด ใช่ว่าหลอกล่อให้แม่ตกหลุม เพื่อจะได้สร้างกระแสหรือเปล่า และยังมีแฟนคลับ FC หลายๆท่าน ก็ยังสงสัยอยู่นะว่าตำรวจ สิ้นข้อสงสัยทางด้านผู้สูญเสีย แต่ทำไมถึงจะเอาเข้าห้องเครื่องจับเท็จ ด้วยเพราะเหตุผลอะไร ขณะแฟนคลับ FC ของผู้สูญเสีย แท้ๆยังต้องสงสัยกันละเนาะ ก็ไม่รู้จะพูดคำไหนจริงๆเนาะ แล้วจะไม่ให้คนอื่นเขาสงสัยได้อย่างไร แม่สาวิตรี นะแต่ทุกคนมีสิทธิ์สงสัย อย่างคำที่ว่าสาวิตรี เคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่า ทุกคนก็มีสิทธิ์สงสัยทุกคน สงสัยในตัวพ่อและแม่สงสัยในตัวลุงพล อย่างคำที่ว่าที่เคยลั่นไว้ จำได้หรือเปล่า ส่วนทางด้านคดีของน้องชมพู่ที่ทุกคนอยากเห็นหน้าคนร้าย ว่าใครเป็นคนที่ทำร้ายน้องชมพู่หนุ่มกรรชัยก็ได้บอกแล้วนะว่าไม่เกินสิ้นปีนี้ แน่นอนเพราะตำรวจ มีจุดเชื่อมโยงตัวคนร้ายแล้ว ลองดูว่าจะเห็นกันก่อนสิ้นปีนี้ จริงแท้แค่ไหนนั้นเราก็ต้องรอดูกันต่อไป ว่าเขาจะสับขาหลอกประชาชนกันหรือไม่ และเรามาต่อกันที่ทางเพจดังนะคะ เพจดังได้โพสต์ข้อความลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า ครบ10 วันที่เคยบอกไว้ มีอะไรเรื่องคดีน้องชมพู่ให้เราได้เห็นตำรวจที่รับผิดชอบคดีเคยได้รับปากกับชาวบ้านจะให้ข้าวสารเป็นการขอบคุณชาวบ้านที่ให้ความร่วมมือในการสอบสวนของตำรวจ วันนี้ รายการโหนกระแส ก็พูดชัดหลายอย่างนำตัวละครในคดีเข้าเครื่องจับเท็จ และตำรวจ ก็มีหลักฐานเชื่อมโยงถึงคนร้ายแล้ว เวลาของคนร้ายที่ทำน้อง คงมีเวลาแค่ก่อนที่ตำรวจ เรียกไปสอบในเครื่องจับเท็จ เรื่องมโนจนคนอื่นได้รับเสียหาย ก็ต้องรับผิดสิ่งที่ทำเหมือนตอนมือพิมพ์คือตั้งใจทำ เรื่องอุบวิริยะเป็นเรื่องส่วนตัว ไม่เกี่ยวกับคดีไม่ขอวิจารณ์ เรื่องตำรวจจับคนร้ายคงไม่เกินปีใหม่ ฟังพิธีกรโหนกระแส คงมีการพูดคุยตำรวจที่ทำคดี ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลยปิดกลุ่มบ้างรอมีข่าวทางคดีขอโทษนะครับ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปในโลกออนไลน์ ก็ได้มีชาวโซเชียลให้ความสนใจ และก็ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น รอลุ้นตลอดค่ะ อยากให้จับได้ไวๆ ลุ้นตลอดค่ะ คลิปที่คุณหนุ่มตอนท้ายพูดว่า ได้คุยกับตำรวจ ไม่ใช่พ่อแม่แน่นอนค่ะ คงจะได้ยินข่าวดีนะคะ นับถือมากค่ะ ไม่เอาเรื่องส่วนตัวคนอื่น รอแต่คดีน้องค่ะ เก็บวิเคราะห์ถูกเรื่อง ขุดบ่อล่อปลา หลงมาเต็มหลุมเลย เลือกเอาจะทุบหัวตัวไหนก่อน รอดูหน้าคนร้ายค่ะ เข้าใจตรงกันนะครับแอด คนที่ไปโหนจะได้เข้าเครื่องจับเท็จไหมลุง ถ้าสิ้นสงสัยแล้ว ทำไมต้องเข้าเครื่องจับเท็จด้วยคะ จับแน่นอนรีบรีบจับ รอมานานแล้วจ้า เหมือนมีความหวังเนาะ ดูรายการโหนกระแสแล้ว การที่ออกความคิดเห็น หรือสงสัยในพฤติกรรมของคนในกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มันไม่ผิดหรอก เพราะทุกคนนั้น มีสิทธิ์เป็นผู้ถูกสงสัย แต่การที่ออกมาใช้คำพูดแรงๆ หยามเหยียดศักดิ์ศรี และสิทธิของคนอื่นมากไป มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกต้องเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นไปตามกรรม อยากให้จับคนร้ายได้ไวๆจ้า ไม่รู้อะไรนักหนา คนเราบางครั้ง มันก็จนตรอก มันก็ต้องสู้ค่ะ งานนี้ตำรวจกกตูมทำไม่ไหวหรอกแค่ร้อยเวรตามก่อน 5,000 ก็ยังไง 50-50 เหมือนเดิมค่ะ โลกนี้อยู่ยาก คิดว่าคงจะไม่ถึงปีหน้าแน่นอนครับ คนร้ายตัวจริง อยากให้แม่ตามคดีลูกแบบนี้จัง เรื่องส่วนตัวไม่อยากรู้ มีหมายไปหา ก็มาตามคำเชิญจบง่ายๆครับ แต่ทำไมไม่รู้ไม่ชี้ จบยาก เขาบอก FC ทั้งหมด 5,000 คน ไม่ได้บอกว่าทุกคนด่าเขาทั้งหมดค่ะ สู้ๆนะคะ รอดูหน้าคนร้ายตัวจริงค่ะ คนที่ทำร้ายน้อง ขอบคุณค่ะ